สวัสดีครับนี่ครับก็ ตะไคร้นะก็เตรียมเอาตะไคร้ไปทำกับข้าวทำอาหารนะ ก็เดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วก็ ถ่ายคลิปให้ดู มันไม่มีกล้องสลับกล้องหน้าสลับกล้องหลังได้นะตัวนี้ เครื่องนี้ก็คือ ต้องขยับหน้าเอานะ มันกดไม่มีปุ่มสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะ ปกติจะมีปุ่มกดสลับกล้องหน้ากล้องหลังถ้ารุ่นนี้ของ ไอ้ Xiaomi Redmi นะ Note 13 5G ไม่มี นะถ้าเป็น SS นะมีอยู่ แต่รุ่นนี้มันไม่มีนะไม่รู้ว่ามันตั้งค่าได้ยังไงก็ไม่รู้ก็คือยัง ไม่รู้ข้อมูลของเครื่องแต่ตั้งค่าน่าจะไม่ได้หรอกเท่าที่ลองดูนะของพวก Xiaomi Redmi พวก โทรศัพท์ที่มันไม่ใช่ SS หรือไม่ก็ iPhone นะ แต่ก็ ดูข้อมูลแล้วกล้องมันชัดนะอันนี้กล้องหน้า เดี๋ยวกล้องหลังเดี๋ยวผมจะสต็อปแล้วก็ถ่ายให้ดูอีกทีนึง เตรียมตะไคร้เอาไป
สวัสดีครับ
ทำอาหาร
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นะ ตอนนี้ก็สลับมาแล้วนะ ล้างตะไคร้เดี๋ยวจะสับนะสับแล้วไปตากแห้งนะอันที่เป็นเอาเป็นไอหัวแบบนี้ก็เอามีอยู่เดี๋ยวแช่น้ำไว้ให้มันเกิดรากนะเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกที่นู่นดูนะ เอาไปปลูกที่ต่างพื้นที่ดูดินะแต่ตอนที่ไปรอบแรกก็คือ ก็ปลูกตะไคร้นะตะไคร้ปลูกพืชผักกินเองอ่ะพวกตะไคร้พวกไอ้ ข่าพวกไอ้ มะเขือพวงมะเขือเงี้ยปลูกกินตามบ้านพักตามที่พักอาศัยนะเขาเรียกแคมป์พักคาราวานพัก
ชีวิตลงนะครับ
อันนี้
การหนึ่งใน
นี่นะครับก็สับนะตะไคร้ให้เป็นชิ้นๆแล้วก็ไปตากแดดนะนี่สับแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ที่จะสับก็แบ่งไว้แล้วล่ะ เพื่อเตรียม เอาไป ตากแดดแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวทำแนวกิน นี่หลังจากสับเสร็จแล้วนะเราก็จะมาตากนะก็ใส่ตะข่ายเขียวแบบนี้ตากให้แห้งเดี๋ยว เอาตะไคร้ใส่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปตากที่แดดข้างนอกนะ ให้มันแห้งเลยนะ ให้มันแห้งมันจะเหมือนอบเลยอ่ะ มันจะได้แบบเก็บได้นานๆนะ หลายปี วิธีการถนอมตะไคร้ ใบมะกรูดข่าก็แบบนี้แหละ